บอกให้รู้เล่าให้ฟัง ใครๆก็อยากเป็นเศรษฐี ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐี ลายมือของเศรษฐีจะต้องเป็นอย่างไร เรามาดูกันลักษณะของเส้นก็จะเป็นรากไม้ประกอบกันสามเส้น สามเส้นสำคัญที่ใครมีแล้ว ก็จะเป็นเศรษฐีเงินทองมากมาย รวยเงินทองไม่เคยขาดมือเลยค่ะ มีเงินใช้อยู่ตลอดเวลา ลักษณะของเส้นจะขึ้นเป็นแนวยาวไปรากไม้ที่สวยงามและแข็งแรงเมื่อสามเส้นสำคัญนี้สวยงาม เส้นหลักๆบนลายมือคุณทั้งเส้นชีวิต เส้นสมองและเส้นใจคุณจะต้องสวยด้วย คือไม่ขาดแหว่งไม่สั้นไปและไม่มีเกาะ ก็จะทำให้สามเส้นสำคัญนี้มีพลังมากด้วยค่ะ ก็จะเกิดลาภผลทำให้คุณทั้งการงานหรือกิจการใดก็ตาม ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ตามมาด้วยบริวารมากมาย เงินทองมากมาย การเงินคุณจะไม่ขาดมือ คือคุณเมื่อมีเงินเข้ามาจะเป็นคนที่จัดการทางด้านการเงินอย่างรอบคอบ รู้จักการแบ่งทั้งการเก็บและการใช้จ่าย ซึ่งอุปนิสัยของคุณที่มีเส้นลักษณะนี้เป็นข้อดีอย่างยิ่งค่ะ ทำให้เงินทองมีความมั่นคงอย่างมาก การค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง หรือหากคุณเป็นคนที่ทำกิจการงานก็จะเก่ง งานนั้นๆก็จะประสบความสำเร็จ คุณเป็นคนที่โดยพื้นฐานแล้วตามเส้นนั้น คุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์และอัธยาศัยพูดจาหรือการเจรจาเก่งค่ะ ทำให้ดูเป็นมิตรกับคนรอบข้าง มีคนนับถือและเชื่อถือในคำพูดของคุณ คุณจะเป็นคนที่ช่างฉลาดในการพูดการเจรจา มีวาทศิลป์รู้หลบรู้หลีกทันคนค่ะ มักเป็นที่รักใคร่ของผู้หลักผู้ใหญ่ นั่นจึงทำให้หน้าที่การงานของคุณเจริญรุ่งเรืองดี ด้านความรักและด้านคู่ครอง คุณมักจะเจอคนที่ดีค่ะ แต่การมีครอบครัวหรือลงหลักปักฐานของคุณหรือการแต่งงานนั้น จะช้ากว่าปกติของอายุทั่วๆไปเล็กน้อยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานสนุกกับการทำงานค่ะ สรุปแล้วใครมีเส้นลักษณะนี้บนฝ่ามือ คุณเตรียมตัวรวยได้เลยค่ะ ลองนำฝ่ามือคุณขึ้นมาสังเกตดูว่า เรามีเส้นที่ดีเช่นนี้หรือไม่ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง สวัสดีค่ะ